มากี่ครั้งแล้วนับหรือยัง
ครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามในรายการคำใบ้ทายเพลง
คือบอกเลยว่ามาครั้งนี้รู้ไต่หมดแล้วว่าจะตอบอะไรอะไรยังไงผมจับไต่มาได้แล้ว
จับได้แล้วว่าโปรดิวเซอร์จะทำยังไงบ้าง
ว่าจะทำอะไรบ้าง
มันง่ายแล้วอ่ะ
วันนี้ชนะหรือแพ้ คิดเห็นยังไงคะที่ดีเจโซเซมองว่าคุณคือผู้ที่มีโอกาสที่จะชนะมากที่สุดแต่เขาอยากคู่คุณมากที่สุด
แน่นอนว่าเขามองไม่ผิดอยู่แล้วนะผมจะมอบความประทับใจนี้ให้กับเขาโดยไม่ผิดหวังขาดลอยบอกเลย
เปิดลาบูบูในราคา
สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ได้ละมุนตอง
ลาบูบูได้ลาบูตองพี่ผมลาบูบูได้อะไร
สวัสดีค่ะ อยู่กับปิวอีกครั้งใน Vlog ปิวฟิวจะจอยนะคะ วันนี้อยู่ในกองถ่ายพาทุกคนมาดูบรรยากาศการถ่ายทำรายการคำใบ้ทายเพลงที่แขกรับเชิญคือ Project M.O.N นะคะหนุ่มๆถึง ห้า คนได้มาเยี่ยมรายการคำใบ้ทายเพลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศโดยรอบว่าจะเป็นยังไงและหนุ่มๆแต่ละคนใครจะเป็นผู้ชนะผู้แพ้ใดๆเริ่ม เรามาอยู่กับครีเอทีฟของเทปนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะ อุ๊ย
หน้ามืดมาก
หน้าไม่มืดแล้วนะคะ วันนี้เราเล่นกันกี่ข้อคะคุณปาล์ม
เจ็ดข้อ
วันนี้เล่นกันเจ็ดข้อ ในฐานะที่พี่ปาล์มเป็นคนทำโจทย์ พี่ปาล์มคิดว่าวันนี้ใครตอบได้มากสุด
ทีมไหนก็ได้ที่ไม่มีพี่โซเซฟ
<laughs> ทำไมอ่ะเพลงมันไม่เอื้อโซเซฟเลยเหรอ
ก็เอื้อแต่เขาแบบไม่ค่อยจะชนะ
อุ้ยแรงอ่ะบูลลี่โซเซฟหรอ
ไม่ได้บูลลี่พี่เซฟสู้ๆค่ะ
พี่เซฟสู้ๆค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนี่คือหน้าตาของครีเอทีฟคำใบ้ทายเพลงปัจจุบันตอนนี้นะคะแขกรับเชิญของเรามาแล้วนะคะ ตอนนี้ซึ่งคนแรกที่อยู่ในฉากตอนนี้คือใครขยับขวาแล้วคะ ซ้ายนิดนึงเหรอคะ
ขอขอขวาสองมิลได้ไหม
ขอขวาทันโทษนะคะ คุณต้องเข้ามาอยู่ในกล้องค่ะคุณต้องเข้ามาอยู่ในกล้องค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับผมเมนูอาหารวันนี้นะครับ
ไม่ไม่ใช่เมนูอาหารด้วยอันนี้คือกระดานทำโทษ พูดเหมือนกับว่าตัวเองไม่เคยมา มากี่ครั้งแล้วนับหรือยัง
ครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามในรายการคำใบ้ทายเพลง
คือบอกเลยว่ามาครั้งนี้รู้ไต่หมดแล้วว่าจะตอบอะไรอะไรยังไงผมจับไต่มาได้แล้ว
จับได้แล้วว่าโปรดิวเซอร์จะทำยังไงบ้าง
ว่าจะทำอะไรบ้าง
มันง่ายแล้วอ่ะ
วันนี้ชนะหรือแพ้
ถ้าจะให้ตอบตอนนี้เลยมันก็ชนะไง
อ่าแต่
แต่คือมันต้องอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมไง
งั้นเธออยากอยู่กับใครเนี่ยเพื่อนๆอยู่ข้างหลัง
ผมอยากแก้ตัวอยู่กับเซฟอีกรอบหนึ่ง ผมอยากแก้ตัวคือเพื่อนในวงผมรู้แล้วคือเขาเก่งทุกคนอยู่แล้ว
ใครเก่งสุดมานี่มามามาแนะนำซิมีใครบ้าง
คนที่ฟังเพลงเยอะที่สุดเขาเป็นคนนี้
คนนี้
ฟังแต่พี่ใหม่ไทยอ่ะ
บ่เสียใจเลย ที่เคย
วันนี้คุณต้องเล่นสอง สอง สองในบรรดาเพื่อนๆอีกสี่คนกับดีเจโซเซฟอยากอยู่กับใคร
จะอยู่กับโซเซฟ
เฮ้ยดีเจเพิ่งอยากอยู่กับโซเซฟเองนะ
ไม่ผมเพิ่งเคยร่วมรายการกับโซเซฟครั้งแรก
ครั้งแรก
ใช่
โซเซฟต้องเลือกแล้วล่ะตอนนี้ผมว่า
ต้องเลือกแล้ว
โซเซฟต้องเลือกคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เลยมันจะทำให้โซเซฟชนะ
งั้นในบรรดา Project M.O.N ห้าคนเธอว่าใครรู้เรื่องเพลงเยอะสุด
น่าจะเป็น
มีคนบอกว่าพี่หลุยรู้เรื่องเพลงมากสุด
ผมไม่รู้
อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้เขาฟังเพลงบ่อย
ฟังเพลงเยอะ
ผมว่าผมรู้เยอะสุด
รู้เยอะสุด
ตอน Project M.O.N ต้องทำเพลงผมก็นั่ง research playlist เพลงตลอด
เฮ้ยสมมติเมโลดี้แรกขึ้นมานี่รู้เลย
รู้
คือรายการเนี้ยไอ้นี่แต่มาครั้งแรกรายการเนี้ยเปิดคำใบ้มาอันแรกปุ๊บคุณสามารถตอบได้เลยมีตัวอย่างที่สมมติมีสี่อันใช่ไหม
ต้องเปิดปุ๊บสมมติเปิดมาเบอร์สามปุ๊บเพลงนี้ขึ้นต้นด้วยคำว่าแฟนผมน่ารัก
แต่เขาแต่เขาจะจะจะไม่พูดทำนองครับเขาจะ
แฟนผมน่ารัก
ส
สบาย
สบายเลย
สบายอยากแชมป์อยู่กับ
อยากแชมป์อยู่ครั้งที่แล้วเขาอยู่กับโซเซฟ
จริงผมตอบได้ตอบได้ก็แย่แล้ว คือมันยากมากครั้งที่แล้ว
มันยากเธอเอาจริงๆบ้านตอนแรกอะพี่โอเป็นคนคิดแต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนมือไม่ให้แบบคนดูรายการเขาจับได้แล้วพอเปลี่ยนมือปุ๊บแบบมันยากกว่าเดิมอีก
ยากกว่าเดิมเลย
มันอยู่กับว่าธีมของรายการรอบนี้มันจะเป็นแบบ playlist แบบติดชาร์ตหรืออะไรยังไงถ้ามันเป็นพวกแบบเพลงฮิตอะผมว่าผมได้เปรียบสบาย
นี่รอบนี้คือเพลงฮิต
อ่า
พี่แต้มพูดแล้วว่าได้เปรียบ
ได้ act เลย
ผมก็ได้เหมือนกัน
เออ
ได้เปรียบได้ยืนฟังเพื่อนๆตอบนี่แหละเดี๋ยวต้องมีสักคนที่ตอบได้อันนี้มีไว้ทำอะไรครับ
มีไว้กดว่าเริ่มครับปิ้ง
กดไว้ตอบ
กดตอบใช่
อ่ะแล้วรู้แล้วเห็นอย่างนี้รู้แล้วว่าใครจะชนะ
ลาบูบูร้านเราร้านอื่นขายพันห้าพันหกร้านเราสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
เปิดลาบูบูในราคา
สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ได้ละบูตอง
ลาบูบูได้ลาบูตองดูพี่ผมลาบูบูได้อะไร
ได้ ลาเจลา
ปิดไลฟ์
ปิดไลฟ์
ซื้อลาบูบูได้ลาบูตองซื้อลาบูบูได้ลาบานูน
เออ
อ่ะหลุยซื้อลาบูบู
ได้ ลามะ ลามะ
จบครับ
อันนี้เด้กันเป็นตลกเหรอคะอ่ะแล้ววันนี้มาโปรโมทเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงคันปากครับผมวันนี้พวกเรา Project M.O.N ออกเพลงใหม่แล้ว
รอบนี้ Project M.O.N ร้องกี่คน
ร้องห้าคนแล้ว
ตอนนี้สามแสนวิวแล้วอะไรครับ
สามพันครับ
เอาไปปั่นให้ครบล้านด้วยนะครับผม
สักหน่อยได้ไหมมีท่าเต้น spoil ไหม
ให้พูดได้ไหมแพ้เธอไม่ไหวเก็บเอาไว้เดี๋ยวไม่สบายคันที่ปากคันที่ใจ อยากจะสารภาพรักไปให้พูดได้ไหมถึงเธอไม่ฟังบอกว่าฉันชอบเธอกว่าใครคันที่ปากคันที่ใจ ให้ฉันพูดได้ไหมให้ฉันพูดได้ไหม
เก็บเอาไว้เดี๋ยวไม่สบายคันที่ปากคันที่ใจ
อ่ะตอนนี้ทีมงานน่าจะพร้อมแล้ว ทุกคนเตรียมตัวนะกับคำใบ้ทายเพลงนะ
ได้ครับผมเทปนี้ผมเล็งไว้แล้ว
เล็งไว้แล้วว่า
เหลือเหลือ
เหลือเหลือ
หมดเพลงถนัด
ใน ห้า คนนี้ดีเจโซเซฟอยากคู่กับใครเพราะวันนี้เล่น สอง สอง สอง
พี่หลุยนี่น่าสนใจนะ
พี่หลุยยิ้มแล้วนะตอนนี้พี่หลุยยิ้มแล้วนะ
คือดูจากภายนอกดูเซียนมากเลยนะ
เออ
แล้วเก็บไว้ข้างใน เออไม่รู้เก็บนานไหมเดี๋ยวเรารอดู
รอบนี้เล่น สอง สอง สอง
ใช่ไม่เคยเล่นแบบนี้เลย คือครั้งที่แล้วเนี่ยผมคู่พี่เจลผมเคยเจอเขาหนึ่งหนึ่งแล้วผมแพ้ขาดแล้วผมไปคู่กับเขาก็แพ้ขาดแล้วคนแม่งก็เม้นว่าผมว่าไม่ได้เกิดที่พี่เจลแล้ว แม่งเกิดที่ผมคราวนี้ผมก็เลยคิดว่า
ถ้าเราได้เปลี่ยนคู่
มันจะมา
คิดเห็นยังไงคะที่ดีเจโซเซมองว่าคุณคือผู้ที่มีโอกาสที่จะชนะมากที่สุดแต่เขาอยากคู่คุณมากที่สุด
แน่นอนว่าเขามองไม่ผิดอยู่แล้วฮะผมจะมอบความประทับใจนี้ให้กับเขาโดยไม่ผิดหวังขาดลอยบอกเลยเดี๋ยวดูเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมหลุยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับหล่อครับไม่ใช่สวัสดีครับ
เฮ้ยคุณไปขำดิเฮ้ยเขาไม่พูดเออมันเป็นบรรยากาศรายการ
สวัสดีครับพอสครับ สวัสดีครับผมจะเริ่มกับพิธีกรรายการมาเองครับผม
นี่
เพลงเก่าสิบปีเกี่ยวข้องกับพวกเขา
ตอนแรกผมคิดถึงแพทริกอนันดาแต่ไม่ถึงสิบปี เอางี้ผมขอถามรอบสุดท้ายกับพี่แบงค์ มีอะไรเกี่ยวข้องกับพี่ไหม
ลูกผู้ชายหนักแน่นมั่นใจ
สองทีนี้ก็ตอบไม่ถูกหรอก
ยังเหลือเขาไม่อีก
ลองดู เจ็ดวันที่ทนเหงา
อุ้ย
พี่สุกิจพิเศษแก้วครับ
เป็นคำตอบที่ ผิดครับโอเค
ได้ก่อนได้ก่อน ผมว่า
ใช่ผมรู้แล้ว
ผมคิดว่าใช่
ใช่แน่นอน
เมื่อกี้พยายามแบบว่าทำให้มันแบบ soft ที่สุดแล้วนะ
เต้นที่สยามด้วยอ่ะ
อุ้ย
ผมรู้แล้วอันนี้ตอบได้เลยไหมฮะขอบคุณพี่ฟิวครับ
ขอบคุณพี่ฟิวค่ะ
อันนี้ยังโอมหรือสตาร์แปดอันนี้คือยูนิคอร์นน่าจะเป็นวอเตอร์เฟรม
อ๋อตอบอยู่ดีๆก็วันเดอร์เฟรมเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ไม่ตอบอะไรกดนะ
ไม่ดี
เราก็เหมือนคนจนจอกอ่ะ
แฟนเก่าคนโปรด
แฟนเก่าคนโปรดนะที่ตอบแล้วครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เมลอน
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะเวอร์เกินไป
ใช่เวอร์เกินไป
ถูกต้องครับ
ในท่าหนอน
เอาของเราอ่ะ ขอสิบวิอ่ะ
สิบวิโอเค
โอเค
ต้องลงไปกระดึ๊บจริงเลย
ใช่ลงไปกระดึ๊บแต่แต่อยู่กับที่ก็ได้ไง
ต้องต้องเซฟไฟใหม่นะ
ไม่เป็นไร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 
โอ้ยทำได้ได้เป็นท่าที่ผมทำตั้งแต่ตอนแบบปสามปสี่อ่ะ
เออเดี๋ยวรอดู
พี่บอสทำอย่างเนียนอ่ะพี่บอสไม่เป็นไงบอส ต้องขอโทษด้วยนะครับผมพอดีหนอนตัวนี้อายุค่อนข้างเยอะครับเอ้าหนอน เฮ้ยผมชนะแล้วเฮ้ย
อ่ะเราจะจบไปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะบายไทยเพลงนะคะและนี่คือผู้ที่โดนทำโทษของเราในวันนี้กับพี่ป๊อตไม่ไม่เธอด้วยวันนี้เธอไม่ค่อยพูดอะไรเลยนะจ๊ะสนุกสนานกันไปนะทุกคนตัดเบื้องหลังที่น่าจะไม่ได้ on ในช่องดีเจโซเซให้แล้วห้าคนฝากผลงานนิดนึงว่าสามารถติดตามทั้งห้าคนยังไงได้บ้าง
ฝากเพลงเดบิวต์ของพวกเรา ห้า คน Project M O N กับเพลงที่มีชื่อว่า
คันปาก
เพิ่งปล่อยไปสดๆร้อนๆเลย ยังไงก็ฝากไปชม เอ็ม วี ด้วยฝากเป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้พวกเรากดไลค์คลิปด้วยนะครับ
ครับผมไปเต้น challenge กันด้วยนะจ๊ะใน TikTok หรือว่าในที่ไหนก็ได้ก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กให้กันด้วยนะครับผมกับมันคันปากแล้วก็คันปาก challenge นะจ๊ะ
จ้าทุกคนฝาก Project M O N ทั้ง ห้า คนด้วย จะมีคอนเทนต์อะไรก็รอติดตามกันด้วยนะจ๊ะและนี่คือ Project M O N นะคะชอบที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยไปละบ๊ายบาย
บายครับ